สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอยเฉพาะกิจวันอังคารครับที่สิบหก สิบหกสิงหาครับ หกห้า โชคโชคมันมานครับลำลำรวยๆครับ ลำรวยหมื่นล้านแสนล้าน คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง โชคดีมันมาน กดไลค์กดติดตามครับแม่ย่าพารวย อ่ะมาเบิ่งกันครับมื้อนี้
อ้าว อ่า
กดไลค์กดติดตามครับแม่ย่าพารวย
สี่เก้าสี่หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์หลายหลาย มันตกใส่เลขไทยโลดศูนย์ หกสี่ แปด สี่
ฮานอยเฉพาะกิจครับวันอังคาร โชคคุณมานครับลำลำรวยๆฮานอยเฉพาะกิจ กดไลค์กดติดตามครับชมคลิปใหม่ๆ
ศูนย์ ศูนย์หก เก้าแปด สี่ห้า นี่
อืม ฮานอยเฉพาะกิจครับวันอังคาร อังคารที่สิบหกครับวันนี้เลขไทยออก มันมานกันครับ อ่าเรียบร้อยครับมี ห้าโตครับมีสามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดสี่ห้า ศูนย์หกครับ อ่า เลขวิ่งครับศูนย์เจ็ด วิ่งลูดเลย ฮานอยเฉพาะกิจครับแม่ย่าพารวยกดไลค์กดติดตามครับ สดๆมันมาลำๆรวยๆกันจะพูดทุกคน คลิปนี้สวัสดีครับ